ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีกล้องเล็งนะครับของ Victor Optic นะครับเป็นกล้องยิงไวนะครับรุ่น Forester นะครับ หนึ่งขีดห้าคูณยี่สิบสี่ นะครับ Gen สอง นะครับตัวนี้เป็นเส้นเล็งโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับเป็นเส้นเล็ง Gen สอง เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ชมตัว body นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นกล้องน้ำหนักเบานะครับแล้วก็เป็นกล้องเล็กกระทัดรัดนะครับผมความยาวนะครับของเขานะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนเองนะครับผมน้ำหนักจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ กรัมเองนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักเบามากๆเลยนะครับใช้งานเหมาะกับสายล่ามากๆนะครับสายล่าสายป่านะครับเพื่อนๆนะครับผม หน้าเลนเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลนะครับเป็นหน้าเลนมาตรฐานนะครับแล้วก็คอท่อเขาจะอยู่ที่ สามสิบ มิลนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถเปิดไฟในเส้นเล็งได้นะครับการปรับบนล่างซ้ายขวานะครับก็จะเป็น อ่าแบบปรับนอกนะครับผมดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนนะครับหมุนแล้วนะครับผมเวลาปรับเสร็จกดลงแบบนี้นะครับ กดลงได้เลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้สามารถ set zero ได้นะครับจะมี mark มาจากโรงงานให้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะครับเหมือนกันนะครับผมปรับเสร็จกดลงนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวงแหวนระดับน้ำนะครับอันนี้ทางร้านแถมให้นะครับสามารถถอดออกได้นะครับตัวนี้นะครับถอดออกได้ใส่ได้นะครับสำหรับการปรับซูมนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเท่านะครับสิ้นสุดที่ห้าเท่านะครับหมุนแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ สิ้นสุดที่ห้าเท่านะครับเพื่อนๆนะครับการมองเห็นก็เริ่มต้นตั้งแต่ สิบ เมตรนะครับถึงประมาณหกสิบ เมตรเลยนะครับเพื่อนๆนะครับจะมีการปรับซูมให้นะครับตรงนี้นะครับสามารถถอดออกได้นะครับใส่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับก้านตัวนี้นะครับผม ด้านหลังปรับความคมชัดของเส้นเล็งได้นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ ตัวนี้นะครับก็ จะเป็นเลข serial number ของกล้องนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถ ตรวจสอบเลข serial number จากบริษัทได้เลยนะครับผม สินค้ารับประกันนานถึงห้าปีนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นเล็งนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเจ้าตัวเส้นเล็งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีจุดตรงกลางนะครับเพื่อนๆนะครับผมตัวนี้เส้นเล็งฝังในกระจกนะครับ สามารถติดได้ถึงลูกซองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ไฟจะอยู่ตรงจุดตรงกลางนะครับจุดสีดำๆตรงกลางนะครับเพื่อนๆนะครับปรับความสว่างได้สิบเอ็ดระดับนะครับจะเป็นไฟสีแดงนะครับเวลาเปิดไฟนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับเจ้า Forester นะครับ หนึ่งขีดห้าคูณยี่สิบสี่ Gen สอง ตัวนี้นะครับของแถมนะครับก็จะมีนะครับฝาครอบหัวท้ายนะครับแบบยางยืดนะครับคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับผมแล้วก็จะมีผ้าเช็ดเลนแถมให้หนึ่งผืนนะครับขาจับรางนะครับพร้อมประแจ L นะครับมีทั้ง สิบเอ็ด มิลแล้วก็ ยี่สิบ มิลนะครับทาง ลูกค้านะครับสามารถเลือกได้หนึ่งแบบนะครับผม สินค้านะครับมีรับประกันนานถึง ห้า ปีนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคานะครับจากปกติจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับเอาไปเพียงครับ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับผมย้ำราคานะครับเอาไปเพียง สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มแค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับสินค้ารับประกันนาน ห้า ปีนะครับผมหากท่านไหนนะครับสนใจนะครับที่จะสั่งซื้อสินค้านะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ สิบห้า เมตรนะครับถึง สองร้อย เมตรเลยนะครับผม